วันนี้วันฝนตกเลยมาแนะนำเมนูนี้ หมูสามชั้นผัดขิง วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ ขิง เห็ดหอม หอมหัวใหญ่ ต้นหอมแล้วก็หมูสามชั้นจ้า เตรียมน้ำมันให้ร้อน เรามาเริ่มจากขิงก่อนเลย ผัดขิงให้หอมเลยจ้า ในช่วงฤดูหนาวนี้ขิงนี่ช่วยได้มากเลย ทำให้ร่างกายอบอุ่น หลังจากขิงหอมแล้ว เราก็ใส่เนื้อหมูสามชั้นของเราลงไปเลยจ้า หมูสามชั้นของเราอย่าลืมเชือดเป็นชิ้นบางๆหน่อยนะคะ มันจะผัดง่ายและสุกง่ายจ้า วัตถุดิบทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ หลังจากหมูสุกพอประมาณ เราก็เติมน้ำครึ่งแก้วลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดให้หมูสุกไปเลย เนื้อหมูต้องสุกนะคะ ไม่ใช่เนื้องัวที่พอประมาณสุกแบบแรหรือมีเดียมแรได้ หมูต้องผัดให้สุกเลยจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาลงไป ตามมาด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทรายของเราจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมูสุกดีเลยจ้า โอเค หลังจากหมูสุกดีแล้วนั้น เราก็ใส่หอมหัวใหญ่กับเห็ดหอมของเราลงไปได้เลย สองอย่างนี้ใส่ไว้ทีหลังนะคะ เพราะว่าเป็นวัตถุดิบที่สุกง่ายมาก หลังจากผัดไปสักพักหนึ่งถ้ารู้สึกว่าน้ำซุปของเราไม่เข้มพอ เราก็เติมซีอิ๊วดำของเราลงไปได้นะจ๊ะ ใครไม่ชอบซีอิ๊วดำไม่ใส่ก็ได้นะคะ เมนูนี้ หลังจากนั้นผัดให้เข้ากันเลยจ้า ผัดให้สุกไปเลย พอหมูสุกคนก็สุก กินก็อร่อยจริงไหม โอเค ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ ต้นหอมของเราลงไปเลยจ้า ทุกทีเลยจำไม่ได้ระหว่างต้นหอมกับผักชีเนี่ย <laughs> ใส่ต้นหอมลงไปในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่เนิ่นๆเดี๋ยวมันจะสลด ใส่หลังๆมันจะดูสวยสดน่าทานจ้า หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟได้เลย เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ลองทำตามดู รับรองข้าวจานหนึ่งไม่เคยพอ สูตรนี้ลองทำตามดูนะคะ รับรอง ทุกๆคนจะชอบเมนูนี้เลยจ้า เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ YouTube Channel Fat Jazz Jazz พากินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย